นางสาวจุไรพร เชื้อหนองปรง นายชฎากร ศรีกระจิบ เรื่องแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษา เสนอ อาจารย์ ดอกเตอร์ภัทร์ธมณฑน์ เรืองวิทยาวุฒิ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษาแบ่งออกได้สามกลุ่ม ดังนี้ กลุ่มพฤติกรรมนิยม กลุ่มทฤษฎีปัญญานิยม กลุ่มมนุษยนิยม กลุ่มพฤติกรรมนิยม นักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงของกลุ่มพฤติกรรมนิยมได้แก่ ธอร์นไดค์ วัตสัน พาฟลอฟ สกินเนอร์ แนวคิดของกลุ่มพฤติกรรมนิยม เชื่อมั่นว่าถ้าสามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ได้ จะทำให้มนุษย์คนนั้นมีพฤติกรรมอะไรก็ได้ตามที่ต้องการจะให้เป็น เชื่อว่าพฤติกรรมมีสาเหตุเกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้า พฤติกรรมทำให้ทราบถึงเรื่องราวของจิตได้ การวางเงื่อนไขเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม พฤติกรรมส่วนใหญ่เกิดจากการเรียนรู้มากกว่าเกิดเองตามธรรมชาติ การเรียนรู้ของคนกับสัตว์ไม่ต่างกัน ธอร์นไดค์เป็นบิดาจิตวิทยาการศึกษา เน้นการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก ทฤษฎีสัมพันธ์เชื่อมโยงของธอร์นไดค์กล่าวถึงการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง โดยมีหลักพื้นฐานว่า การเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองที่มักจะออกมาในรูปแบบต่างๆหลายรูปแบบ โดยการลองผิดลองถูกจนกว่าจะพบรูปแบบที่ดีและเหมาะสมที่สุด การทดลองของธอร์นไดค์ในการทดลอง ธอร์นไดค์ได้นำแมวไปขังไว้ในกรงที่สร้างขึ้น แล้วนำปลาไปวางล่อไว้นอกกรงให้ห่างพอประมาณ โดยให้แมวไม่สามารถยื่นเท้าไปเขี่ยได้ จากการสังเกตพบว่าแมวพยายามใช้วิธีต่างๆ เพื่อจะออกไปจากกรง จนกระทั่งเท้าของมันไปเหยียบถูกคานไม้โดยบังเอิญ ทำให้ประตูเปิดออก หลังจากนั้นแมวก็ใช้เวลาในการเปิดกรงได้เร็วขึ้นจากการทดลอง ธอร์นไดค์อธิบายว่า การตอบสนองซึ่งแมวแสดงออกมาเพื่อแก้ปัญหา เป็นการตอบสนองแบบลองผิดลองถูก การที่แมวสามารถเปิดกรงได้เร็วขึ้นในช่วงหลัง แสดงว่าแมวเกิดการสร้างพันธะหรือตัวเชื่อมขึ้นระหว่างคานไม้กับการกดคานไม้ พาฟลอฟ เป็นเจ้าของทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก พาฟลอฟเริ่มต้นจากแนวคิดที่ว่ามีบางสิ่งที่สุนัขไม่จำเป็นต้องฝึกเลย ตัวอย่างเช่น สุนัขไม่ต้องฝึกให้มีน้ำลายไหลเมื่อเห็นอาหาร ปฏิกิริยานี้เป็นสัญชาตญาณในสุนัข ซึ่งในแง่ของพฤติกรรมนิยม อาหารเป็นสิ่งกระตุ้นที่ไม่มีเงื่อนไข และน้ำลายเป็นการตอบสนองที่ไม่มีเงื่อนไข กล่าวคือ การเชื่อมต่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่ต้องการการเรียนรู้ ในการทดลองนี้ พาฟลอฟทำการศึกษาทดลองกับสุนัข โดยฝึกสุนัขให้ยืนนิ่งในห้องทดลอง ที่ข้างแก้มของสุนัขติดเครื่องมือวัดระดับการไหลของน้ำลาย การทดลองแบ่งออกเป็นสามขั้นคือ ก่อนการวางเงื่อนไข ระหว่างการวางเงื่อนไข และหลังการวางเงื่อนไข ก่อนการวางเงื่อนไข พาฟลอฟนำอาหารมาให้แก่สุนัข สุนัขมีอาการน้ำลายไหล ขั้นที่สอง พาฟลอฟได้สั่นกระดิ่ง สุนัขไม่มีการตอบสนองต่อกระดิ่ง ขณะวางเงื่อนไข พาฟลอฟได้สั่นกระดิ่ง และให้อาหารแก่สุนัข สุนัขมีอาการน้ำลายไหล หลังการวางเงื่อนไข พาฟลอฟได้สั่นกระดิ่ง สุนัขจึงมีอาการน้ำลายไหล จากการทดลองพบว่า สิ่งเร้าที่เป็นกลาง คือสิ่งเร้าที่ไม่ก่อให้เกิดการตอบสนอง ซึ่งในที่นี้คือเสียงกระดิ่งในขั้นที่หนึ่ง สิ่งเร้าที่ไม่ได้วางเงื่อนไข คือสิ่งเร้าที่ก่อให้เกิดการตอบสนองได้ตามธรรมชาติ ซึ่งในที่นี้คืออาหาร สิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข คือสิ่งเร้าที่ทำให้เกิดการตอบสนองได้หลังจากการวางเงื่อนไขแล้ว ซึ่งในที่นี้คือเสียงกระดิ่ง การตอบสนองที่ไม่ได้ถูกวางเงื่อนไข คือการตอบสนองที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การตอบสนองที่ถูกวางเงื่อนไข คือการตอบสนองอันเป็นผลมาจากการเรียนรู้ที่ถูกวางเงื่อนไขแล้ว จอห์น บี วัตสัน เป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน วัตสันได้นำเอาทฤษฎีของพาฟลอฟมา และถือว่าเขาเป็นผู้นำแห่งกลุ่มจิตวิทยาพฤติกรรมนิยม และทฤษฎีของเขามีลักษณะในการอธิบายเรื่องการเกิดอารมณ์จากการวางเงื่อนไข สิ่งที่เพิ่มเติมในหลักการเรียนรู้ของวัตสันคือ แทนที่จะทดลองกับสัตว์ เขากลับทำการทดลองกับคน เมื่อทดลองกับคนก็มักจะมีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง วัตสันกล่าวว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้น เช่น อารมณ์กลัว มีผลต่อสิ่งเร้าบางอย่างตามธรรมชาติอยู่แล้ว โดยให้สิ่งเร้าที่มีความกลัวตามธรรมชาติ เป็นสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไข กับสิ่งเร้าอื่นที่ต้องการให้เกิดความกลัว เป็นสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข มาคู่กันบ่อยๆ ในที่สุดก็จะเกิดความกลัวในสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขได้ และเมื่อทำให้เกิดพฤติกรรมใดได้ วัตสันเชื่อว่าสามารถลบพฤติกรรมนั้นได้เช่นกัน การทดลองของวัตสัน ก่อนวางเงื่อนไข วัตสันนำหนูสีขาวมาให้เด็ก เด็กไม่มีอาการหวาดกลัว แต่เมื่อทำเสียงดัง เด็กมีอาการหวาดกลัวและร้องไห้ ขณะวางเงื่อนไข วัตสันนำหนูสีขาวมาให้เด็ก พร้อมกับทำเสียงดังไปด้วย ทำให้เด็กมีอาการกลัวและร้องไห้ หลังวางเงื่อนไข เมื่อเด็กเห็นหนูสีขาวก็มีอาการกลัวและร้องไห้ จากการทดลองดังกล่าว วัตสันสรุปเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ดังนี้ พฤติกรรมเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมให้เกิดขึ้นได้ โดยการควบคุมสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขให้สัมพันธ์กับสิ่งเร้าตามธรรมชาติ และการเรียนรู้จะคงทนถาวร หากมีการให้สิ่งเร้าที่สัมพันธ์กัน ควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอ เมื่อสามารถทำให้เกิดพฤติกรรมใดๆได้ ก็สามารถลดพฤติกรรมนั้นให้หายไปได้ สกินเนอร์ เป็นผู้คิดค้นทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ สกินเนอร์ได้ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมและผลของการกระทำของพฤติกรรมนั้น โดยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมนั้นๆ ทฤษฎีนี้เน้นการกระทำของผู้ที่เรียนรู้มากกว่าสิ่งที่ผู้สอนกำหนดขึ้น ขั้นตอนการทดลองของสกินเนอร์ ขั้นที่หนึ่ง การเตรียมการทดลอง ทำให้หนูหิวมากๆเพื่อสร้างแรงขับ ทำให้เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นแนวทางที่ผลักดันให้แสดงพฤติกรรมการเรียนรู้ได้เร็วขึ้น อย่างไรก็ตามก็ต้องให้หนูขุดคุ้ยกับกล่องของสกินเนอร์ก่อน ขั้นที่สอง การทดลอง เมื่อหนูหิวมากๆ สกินเนอร์ปล่อยหนูเข้าไปในกล่องสกินเนอร์ หนูจะวิ่งสเปะสปะและแสดงอาการต่างๆ เช่น การวิ่งไปรอบๆกล่อง การกัดแทะสิ่งต่างๆที่อยู่ในกล่อง ซึ่งหนูอาจจะไปแตะลงบนคานที่มีอาหารซ่อนไว้ หนูก็จะได้อาหารกินจนอิ่ม และสกินเนอร์สังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่หนูหิวจะใช้เท้าหน้ากดลงไปบนคานเสมอ ขั้นที่สาม ขั้นทดสอบการเรียนรู้ สกินเนอร์จะจับหนูเข้าไปในกล่องอีก หนูจะกดคานทันที แสดงว่าหนูเกิดการเรียนรู้แล้วว่าการกดคานจะทำให้ได้กินอาหาร สรุปจากการทดลองนี้แสดงว่าการเรียนรู้ที่ดีจะต้องมีการเสริมแรง กฎการเสริมแรงของสกินเนอร์ หนึ่ง ตารางกำหนดการเสริมแรง เป็นการใช้กฎเกณฑ์บางอย่าง เช่น เวลา พฤติกรรม เป็นตัวกำหนดในการเสริมแรง สอง อัตราการตอบสนอง เป็นการตอบสนองที่เกิดขึ้นจากการเสริมแรงต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นมาก น้อย และนานคงทนถาวรเท่าใด ย่อมแล้วแต่ตารางการกำหนดการเสริมแรงนั้นๆ เช่น ตารางกำหนดการเสริมแรงบางอย่าง ทำให้มีอัตราการตอบสนองมาก และบางอย่างมีอัตราการตอบสนองน้อย เป็นต้น สกินเนอร์ได้แบ่งทฤษฎีทางพฤติกรรมออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้แบบ Type S ซึ่งมีสิ่งเร้าเป็นตัวกำหนด สอง พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้แบบ Type R พฤติกรรมหรือการตอบสนองขึ้นอยู่กับการเสริมแรง โดยวิธีการการให้การเสริมแรงมีสองวิธีคือ ตัวเสริมแรงทางบวก หมายถึง สิ่งเร้าใดๆ ซึ่งเมื่อนำมาใช้แล้วทำให้อัตราการตอบสนองเพิ่มมากขึ้น เช่น คำชมเชย รางวัล หรืออาหาร ตัวเสริมแรงทางลบ หมายถึง สิ่งเร้าใดๆ เมื่อนำมาใช้แล้วทำให้การตอบสนองเพิ่มขึ้นในทางลบ เป็นตัวเสริมแรงทางลบ
กลุ่มทฤษฎีปัญญานิยม ทฤษฎีกลุ่มเกสตัล บุคคลสำคัญของกลุ่มนี้ เวอร์ไทเมอร์ คอฟกา โคเลอร์ เลวิน แนวคิดของกลุ่มเกสตัลท์ หนึ่ง การเรียนรู้เกิดจากกระบวนการทางความคิด สอง บุคคลจะเกิดการเรียนรู้จากสิ่งเร้าที่เป็นส่วนรวมได้ดีกว่าส่วนย่อย การรับรู้ เป็นการแปลความหมายจากการสัมผัสด้วยอวัยวะสัมผัสทั้งห้าส่วน คือ หู ตา จมูก ลิ้น และผิวหนัง การรับรู้ทางสายตาจะประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้าของการรับรู้ทั้งหมด กฎแห่งการจัดระเบียบการรับรู้มีห้ากฎได้แก่ หนึ่ง กฎแห่งความชัดเจน สอง กฎแห่งความคล้ายคลึง สาม กฎแห่งความใกล้ชิด สี่ กฎแห่งความต่อเนื่อง ห้า กฎแห่งความสมบูรณ์ การหยั่งเห็น เป็นการเกิดความคิดแวบขึ้นมาทันทีทันใดในขณะที่ประสบปัญหา มองเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มแรก เป็นขั้นตอนจนสามารถแก้ปัญหาได้ เป็นการมองเห็นสถานการณ์ในแนวทางใหม่ๆขึ้น เกิดจากความเข้าใจและความรู้สึกที่มีต่อสถานการณ์ว่าได้ยินได้ค้นพบแล้ว ผู้เรียนจะสามารถมองเห็นช่องทางการแก้ปัญหาขึ้นได้ในทันทีทันใด
ทฤษฎีกลุ่มมนุษยนิยม แนวคิดของกลุ่มมนุษยนิยมให้ความสำคัญของการเป็นมนุษย์ และมองมนุษย์ว่ามีคุณค่า มีความดีงาม มีความสามารถ มีความต้องการ และมีแรงจูงใจภายใน ที่จะพัฒนาศักยภาพของตน หากบุคคลได้รับอิสรภาพและเสรีภาพ มนุษย์จะพยายามพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ นักจิตวิทยาคนสำคัญของกลุ่มมนุษยนิยมได้แก่ มาสโลว์ โรเจอร์ คอมส์ ทฤษฎีการเรียนรู้ของมาสโลว์ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการพื้นฐานตามธรรมชาติเป็นลำดับขั้น มนุษย์มีความต้องการที่จะรู้จักตนเองและพัฒนาตนเอง ทฤษฎีการเรียนรู้ของโรเจอร์ การจัดสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้ให้อบอุ่นปลอดภัย ผู้เรียนแต่ละคนมีศักยภาพและแรงจูงใจที่จะพัฒนาตนเองอยู่แล้ว ในการจัดการเรียนการสอนควรเน้นการเรียนรู้กระบวนการเป็นสำคัญ แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของคอมส์ คอมส์เชื่อว่าความรู้สึกของผู้เรียนมีความสำคัญต่อการเรียนรู้มาก เพราะความรู้สึกและเจตคติของผู้เรียนมีอิทธิพลต่อกระบวนการการเรียนรู้ของผู้เรียน